เคสนี้นะครับคนไข้บินมาหาเราจากภูเก็ตนะครับบินมาใส่รากฟันเทียมนี่ ทั้งหมด4ซี่เนาะ วันนี้เราแผ่นใส่เรียบร้อยนะครับเราก็จะเริ่มต้น นะครับคนไข้เลือกเป็นรากเทียมยี่ห้อสวิสนะครับ Straumann นะครับ ข้อดีของสวิสก็คือตัว Straumann เองนะครับก็จะมีความแข็งแรงนะครับ แล้วก็ตัววัสดุจะเป็นที่เราเลือกให้จะเป็นกลุ่ม ไทเทเนียมนะครับเซอร์โคเนียมหรือภาษาทางการตลาดเขาจะเรียกว่า Roxolid นะครับ ก็จะมีความแข็งแรงมากกว่าตัว รากฟันเทียมทั่วไปนะครับอยู่ประมาณหนึ่ง นะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับ ดูไม่ออกเลยเทียบกับฟันธรรมชาติได้เลย ข้างล่าง นะครับ เช็คคนไข้กัดฟันกัดฟันเลยค่ะ ปกตินะครับ ห้าค่ะกัดฟันเลยค่ะ แน่นดีห้าค่ะ กัดค่ะ แน่นดีเรียบร้อย